สวัสดีค่ะ วันนี้อำพรนะคะ มีแปลงว่างอยู่หนึ่งแปลงนะคะโฉนดอยู่ในมือพร้อมโอนนะคะ ว่างอยู่หนึ่งแปลงร้อยห้าสิบตารางวาแสนเจ็ดนะคะ เสาไฟหน้าแปลงนะคะ ที่นี่อำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เพื่อนบ้านรายล้อมนะคะ แปลงนี้นะคะ มีหลักหลักหมุดชัดเจนตรงเสาแดงนะคะ แล้วก็หลักหมุดชัดเจนตรงเสาแดงอีกเสาหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ หน้ากว้าง สิบห้า เมตรจ้า อ่า ส่วนลึกส่วนยาวนะคะ จากหลักแดงนี้ไปถึงหลักแดงนู้นนะคะ สามสิบเก้า เมตรจ้ะ ร้อยห้าสิบ ตารางวาแสนเจ็ดนะคะ น้ำไฟพร้อม ชุมชนใหญ่ ใกล้ลาดยาง สามร้อย เมตร จ้า อันนี้คือเพื่อนบ้าน ชุมชนชุมชนใหญ่ เพื่อนบ้านเยอะ ทักทายเข้ามาได้นะคะ ร้อยห้าสิบ ตารางวาแสนเจ็ด